คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีทักทายสำหรับคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ สูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรคำนวณตัวเลข2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนะครับไว้เปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะครับไว้เปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 นี้นะครับอีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสูตรคำนวณตัวเลขสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 และก็สูตรที่ 3 นะครับ เรามาย้อนไปดูงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วครับงวดประจำวันที่1ครับ1ตุลานะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็คือ 8 7 6 9 7 8 ครับ8 7 6 9 7 8 นี่ก็คือรางวัลที่ 1 ของสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 งวดที่แล้วนะครับสำหรับสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าครับที่เรา ทำไปให้ครับก็คือ สูตรที่ เข้าสูตรที่4ครับเข้าสูตรที่4กับสูตรที่5นะครับเข้าสูตรที่4กับสูตรที่5ก็คือ78ครับ78นะครับนี่ครับเราก็ให้บนไปครับบน78สูตรที่4นะครับแล้วก็บน78สูตรที่5นะครับออกสูตรที่4กับสูตรที่5ครับออกสูตรที่4นะครับสูตรที่4นี่ครับ78แล้วก็สูตรที่5ก็78นะครับนี่ครับออกสูตรที่4กับสูตรที่5 78ตรงตรงครับตรงตรงครับเรามาดูครับสำหรับ งวดนี้จะออกตรงกับสูตรไหนครับออกตรงกับสูตรไหนครับ เราก็จะนำรางวัลที่1งวดที่แล้วครับก็คือ876 978ครับ มาบวกครับ แล้วก็มาคูณครับแล้วก็มาลบครับ ตัวเลข3ตัวนี้เราจะไม่บอกนะครับเราขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ นี่ก็คือสูตรที่1ครับ เราจะนำรางวัลที่1ครับมาบวก ตัวเลข3ตัวบวกมาคูณแล้วก็มาลบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5 2 6 1 5 7ครับ5 2 6 1 5 7นะครับ ต่อไปครับเป็นสูตรที่2ครับสูตรที่2ครับ สูตรที่2ครับนี่ก็คือสูตรที่1ครับ สูตรที่2เราก็จะนำรางวัลที่1งวดที่แล้วครับเหมือนเดิมครับ8 7 6 9 7 8ครับ8 7 6 9 7 8ครับ มาคูณครับ แล้วก็มาบวก แล้วก็มาคูณครับเราขอสงวนลิขสิทธิ์ตัวเลข3ตัวนี้ครับ เพราะเป็นสูตรของเรานะครับถ้าเราบอกไปก็ ทุกคนก็คงจะทำได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 3 6 9 4 2นะครับ นี่ก็คือสูตรที่2ครับ ต่อไปครับสูตรที่3ครับสูตรที่3ครับ ก็มี เพื่อนๆพี่ๆทักมาเยอะครับบอกว่า อยากได้ตัวเลข3ตัวนี้นะครับเราขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้แล้วกันนะครับเราขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้ก็แล้วกันนะครับ เราก็จะนำตัวเลขรางวัลที่1งวดที่แล้วครับ8 7 6 9 7 8นะครับ8 7 6 9 7 8ครับ มาลบครับมาคูณแล้วก็มาบวกนะครับ สูตรบวกลบคูณบวกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 2 9 4 5 4เราก็ได้กันทั้งหมด3สูตรแล้วครับ3สูตรครับต่อไปครับเราก็จะมาสรุปครับสรุป2ตัวครับ2ตัวครับสรุป2ตัว2ตัวบนกับ2ตัวล่างนะครับเราจะตัดให้เลยครับ2ตัวบนกับ2ตัวล่างนะครับ พื้นที่กระดาษก็ไม่เยอะท่านนะ2ตัวบนนะครับ นี่ก็คือบนนะครับ แล้วก็ล่างครับ เผื่อว่าคนไหนอยากจะนำไว้เปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16นี้นะครับ งวดที่แล้วครับออกสูตรที่4สูตรที่5ตรงๆเลยครับ ชนกันครับ78ครับ78ครับ สูตรที่1ครับ2ตัวบนสูตรที่1นะครับ2ตัวบนสูตรที่1เขาเราจะตัดให้ครับก็คือ เดี๋ยวขอใช้ปากกาตัวนี้ดีกว่าครับจะชัดครับ2ตัวบนสูตรที่1 5 7ครับ2ตัวบนสูตรที่2ครับ2ตัวบนสูตรที่2ครับ4 2ครับ2ตัวบนสูตรที่3ครับ5 4นะครับ2ตัวล่างสูตรที่1ครับ2ตัวล่างสูตรที่1ครับ2ตัวล่างสูตรที่1ครับ5 2ครับ2ตัวล่างสูตรที่2ครับ2ตัวล่างสูตรที่2 2 3ครับ2ตัวล่างสูตรที่3ครับ2ตัวล่างสูตรที่3ก็คือ8 2นี่ฮะ นี่เราก็ได้ครบกันทั้งหมด3สูตรแล้วครับ สูตรที่1ครับ2ตัวบนก็คือ5 7ครับ สูตรที่2 2ตัวบนก็คือ4 2ครับ สูตรที่3ครับ2ตัวบนก็คือ5 4ครับสูตรที่1 2ตัวล่างก็คือ5 2ครับ สูตรที่2ครับ2ตัวล่างก็คือ2 3ครับ สูตรที่3ครับ สูตรที่3ครับ2ตัวล่างก็คือ8 2ครับนี่ก็คือสรุป2ตัวบน2ตัวล่างสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ของ เอี้ยนวัดป่านะครับ ตรงกับ ตัวเลขในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่าครับตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆคนหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปวิดีโอสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านี่ครับแต่ละงวดนี้ก็จะมีกันทั้งหมด6สูตรครับแต่ละงวดนี้จะมีกันทั้งหมด6สูตรก็คือสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นะครับงวดที่แล้วนะครับเราจะให้ดูครับทวนให้ดูอีกครับทวนให้ดูอีกครับ งวดที่แล้วครับออกสูตรที่4ครับงวดที่แล้วครับออกสูตรที่4ครับ ออกสูตรที่4นี่ครับสูตรที่4ก็คือ78ครับ78ครับ กับออกสูตรที่5ครับงวดที่แล้วสูตรที่4กับสูตรที่5ครับ78ชนกันทั้ง2สูตรครับชนเลขท้าย2สูตรครับส่วนเลขท้ายก็คือ578กับ878แต่เลขท้ายรางวัลที่1ออก978ครับ978นะครับนี่ครับออกสูตรที่4กับสูตรที่5นะครับมาดูงวดนี้นะครับงวดนี้จะออกตรงกับสูตรไหนครับตรงกับสูตรไหนครับจะตรงกับสูตรที่1หรือ2หรือ3หรือเปล่าครับแต่ตัวเลขก็สวยนะครับสูตรที่1นี้ก็บนก็57ครับล่างก็52ครับสูตรที่2นี่ก็42ครับ ล่างก็23ครับสูตรที่3นี่ก็ บนนี่ก็54ล่างนี่ก็คือ82ครับ82นะครับนี่ก็คือสรุปคำนวณ สรุปสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นี้นะครับ สูตร 1 สูตร 2 ครับสำหรับคลิปหน้านี้ก็จะเป็นสูตรที่ 4 สูตรที่ 5 และก็สูตรที่ 6 นะครับ เรามาลุ้นดูนะครับลุ้นดูว่าสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่า งวดประจำวันที่ 16 ตุลานี้ จะตรงกับสูตรไหนครับ จะตรงกับสูตร 1 หรือว่าสูตร 2 สูตร 3 หรือสูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 ครับ จะแม่นขั้นเทพเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าครับ จะแม่นขั้นเทพเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าครับ ลองมาลุ้นดูครับงวดวันที่ 16 นี้เราก็จะรู้แล้วนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับ สูตรที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 นะครับ ไม่แน่ครับอาจจะออกสูตร 4 สูตร 5 สูตร 6 ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ